วันนี้เราจะไปลพบุรีไปดูโบราณสถานกันครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่ศาลพระกาฬเป็นหนึ่งในจุดสำคัญของจังหวัดลพบุรี แถวนี้ก็มีคนมาเรื่อยๆครับมาไหว้พระ สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรเสริมสิริมงคล และนี่ก็คือบรรยากาศในศาลพระกาฬนะครับ จากศาลพระกาฬเดินต่อมานิดหน่อยก็จะเจอกับพระปรางค์สามยอด พระปรางค์สามยอดนี่ก็เป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดลพบุรี ถ้าพูดถึงจังหวัดลพบุรีก็ต้องพูดถึงพระปรางค์สามยอด ผมมาในตอนเช้าไม่ค่อยมีคนนะครับ รอบนี้ก็ ให้อารมณ์เป็นเมืองเก่าเมืองโบราณ แต่เราก็ลองเดินรอบๆตัวปราสาทดูนะครับ ก็จะเห็นตึกสูงไม่มาก เป็นรูปแบบของสไตล์เมืองเก่า ตอนนี้อ่ะไม่มีลิงแล้วเนาะ เดินกันได้สบายปลอดภัยเนาะ แต่ว่าแดดก็กำลังร้อนเลย ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของพระ ข้างในของพระปรางค์สามยอด ข้างในก็จะเป็นทางเดินแบบค่อนข้าง มีอายุมาอย่างยาวนานเนาะ เพดานสูงประมาณ สามถึงห้า เมตร แล้วก็เป็นช่องว่างๆ อย่างห้องนี้ก็จะมีพระพุทธรูปที่ไม่มีเศียรนะครับ ก็จะมีประมาณนี้สำหรับที่นี่ เป็นอีกจุดสั้นๆที่ให้เรามาแวะเที่ยวชมกันครับ
วันนี้ก็มาอยู่ที่ วังพระนารายณ์นะครับที่ลพบุรี แล้วก็มาดูกันต่อนะหลังจากที่เมื่อวานเราไปเขื่อนป่าสักกันมา นี่ก็เข้ามา วังพระนารายณ์แหละ
เดินเข้ามาถึงข้างในแล้วก็จะเป็นส่วนของห้องพระที่นั่งทรงสูง เป็นตอนนี้ก็เหลือแต่อิฐแดงสภาพเป็นโบราณสถานแบบนี้เนาะ ก็เป็นรูปแบบของอาคารโค้ง แล้วก็เป็นซุ้มไทยเนาะ ตรงนี้ก็เรียกว่าพระที่นั่งดุสิต สวรรค์ธนามหาปราสาทเนาะ เดินต่อมาอีกนิดก็จะเป็นบรรยากาศของพระที่นั่งจันทร พิมานเนาะ ซึ่งอาจจะเห็นเป็นระเบียบขึ้นเนาะ เป็นอาคารทรงไทย นี่นี่มีแมวอยู่ด้วยเป็นแมวสามสีมาดูใกล้ๆหน่อย อ้อ เพิ่มเติมหน่อยนะครับ ก็จริงๆตรงนี้จะมีส่วนของพิพิธภัณฑ์ด้วย แต่ว่าพิพิธภัณฑ์เนี่ย ผมไม่ได้ถ่ายมาให้เนาะ เนื่องจากว่าเขาห้ามถ่ายวิดีโอนะครับ ก็ถ้าใครที่อยากมาดูก็ ต้องมาสัมผัสได้ด้วยตัวเองนะครับ หลังจากที่ อยู่ที่วังพระนารายณ์ ต่อไปเราก็จะเดินไปที่บ้านวิชัยเยนกันนะครับ บ้านวิชัยเดนหรือว่าบ้านหลวงรับทูตเนาะ อยู่ทางเหนือของวังพระนารายณ์ สมัยก่อนก็จะเป็นที่พักของทูตฝรั่งเศส แล้วก็เป็นบ้านของเจ้าพระยาวิชัยเยนหรือคอนสแตนตินฟาลคอน ถึงบ้านวิชัยเยนแล้วนะครับ ปัจจุบันก็เป็นโครงอิฐเก่า แบบนี้ วันนี้ก็เห็นมีนั่งร้านกำลังปรับปรุงอยู่นะครับ แต่ว่าเราก็สามารถเดินดูรอบๆได้ เข้าใจว่าน่าจะปรับปรุงถึงสิ้นปีนี้อะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นสนามหญ้า ตัวบ้านก็จะเหลือแต่เพียงผนังอิฐ ไม่มีหลังคา มีผนังล้อมรอบตัวบ้านข้างบน ข้างบนโล่งแล้วครับ ต่อมาเรื่อยๆ ก็จะเริ่มบางๆลง จุดที่เหลือก็เป็นเพียงผนังเตี้ยๆ สูงจากพื้นไม่เท่าไหร่ แนวกำแพงที่เหลืออยู่ก็จะเป็นเห็นเป็นโครงบ้านเดิม มีการสันนิษฐานผังของบ้านวิชัยเยนเอาไว้แบบนี้นะครับเดี๋ยวข้อมูลผมใส่ไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับ
ตรงนี้เข้าไปได้ไหม
เป็นการสันนิษฐานโดย เป็นการสันนิษฐานโดยคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร ร่วมกับกรมศิลปากร ถึงรอบๆจะมีแต่โครงแต่ ผนังประกอบก็ ทำให้นึกถึงบ้านวิชัยเยนได้ ดูภาพรวมของบ้านวิชัยเยนกันแล้วนะครับ เหมือนเหลือแค่ซากแล้ว มีโครงเดิมกระจายอยู่ รอบๆเลย เดินไปต่ออีกนิดเห็นมุมต่างๆแบบนี้ ผมกำลังจะเดินไปข้างหน้า สำหรับบ้านวิชัยเยนคงมีเท่านี้ครับ จุดสุดท้ายอีกจุดหนึ่งก็คือวัดพระศรีมหาธาตุหรือวัดพระธาตุเป็นวัดเก่าแก่ของจังหวัดเหมือนกันนะครับก็ในวัดก็จะเห็นเป็นซากเก่าๆเป็นแนวอิฐเป็นพื้น หลายที่ก็มีพังไปแล้วบ้างเนาะแต่ว่าก็ยังเห็นเป็นโครงเดิมอยู่มีเจดีย์มีวิหารที่ยังสภาพดีที่นี่มีอายุมากกว่าแปดร้อยปีแล้วนะครับ ถูกสร้างในแบบขอมผสมไทยผ่านมาหลายยุคหลายสมัยตอนนี้ ตอนกลางวันวันธรรมดาแดดส่องคนไม่ค่อยเยอะ แต่ว่าคนก็เดินกันเรื่อยๆ ที่นี่คือวัดพระธาตุเมืองลพบุรีเมืองลพบุรี เที่ยวเมืองลพบุรีวันนี้ เราน่าจะเที่ยวกันช้าๆดูโบราณสถานไปทีละจุดก็มีเท่านี้ แล้วที่หน้าเราจะไปเที่ยวไหนกัน
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ